สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับ เรามาดูกันเลยว่าวิธีเข้าสู่ระบบ ไลน์ แมน เมื่อเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เราจะทำอย่างไร เราจะสั่งอาหารวิธีเข้าสู่ระบบ ไลน์ แมน เราต้องทำอย่างไร อ่ะ ให้เราเข้าไปที่ ไลน์ แมน นะครับ พอมาเสร็จให้เรากดที่คุณเข้าใจและยอมรับนะครับ อ่านเงื่อนไขนะครับ อ่าเน็ตอาจจะค้างนิดนึงนะครับ อ่าอ่านเงื่อนไขนะครับ เราก็อ่านเงื่อนไขเข้าไปเนาะ กดยอมรับแล้วก็กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ นี่ครับ กดอนุญาตครับ นี่ครับเข้าสู่ระบบได้แล้ว เห็นไหมเราสั่งอาหารได้แล้ว เราสามารถดูประวัติการทำรายการได้นะ ประวัติคำสั่งซื้อ ประวัติการจ่ายเงินนะครับ นี่ครับมันก็จะเข้าได้แล้วเห็นไหมนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหมอ่า เราสามารถสั่ง ไลน์ แมน นะครับได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ